สวัสดีค่ะ ชาวลัคนามีนราศีมีนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้คือคลิปพิเศษอาทิตย์ย้ายค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรที่ราศีกรกฎส่งผลอย่างไรกับชาวมีนบ้างนะคะ เหมือนเดิมว่าส้มทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทย มีไพ่ยิปซีเพิ่มเติม แล้วก็มีแหล่งพลังงานโชคลาภให้ด้วยค่ะ การทำนายครั้งนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดึงดูดเอาแต่พลังงานดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจ เรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมาก หรือความรักที่สำคัญสำคัญเด็ดขาดนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากนะคะ กด subscribe กดติดตาม ช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปที่ออกมาค่ะ ชาวมีนนะคะ ชาวลัคนามีนราศีมีนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหา หนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ ที่อาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรที่ราศีกรกฎตำแหน่งนี้ดีมากนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ ชื่องดงามด้วย <laughs> ชื่อดีและให้ผลดีมากๆเลยนะคะ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนปุตตะของชาวมีน เรือนปุตตะเกี่ยวกับอะไรบ้าง เรือนปุตตะเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่ เกี่ยวกับพ่อ เกี่ยวกับลูกชาย นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก การตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้นะคะ ความรักใหม่ๆ การตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ด้วยความที่เขาได้ตำแหน่งดีนะคะ นะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ ในบางคนอาจจะมีการตั้งครรภ์ค่ะ ได้บุตรสมใจ มีสมาชิกใหม่เพิ่มในครอบครัว เป็นคนหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ นำมาซึ่งโชคลาภทั้งสิ้น มีโชคลาภในเรื่องการเสี่ยงโชคโดดเด่นต้องบอกแบบนี้ มีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้นในบ้าน การเสี่ยงโชคโดดเด่นนะคะ บางคนมีธุรกิจใหม่ โปรเจกต์ใหม่ บางคนมีในเรื่องของบ้านใหม่รถใหม่แบบนี้เลย เงินที่เข้ามาเงินล้านใหม่ๆนะ ถ้าพื้นดวงดีๆด้วยนะคะ มาผสมกับอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรด้วยจะดีมากๆเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ เป็นความร่าเริงความสุขในครอบครัวต้องบอกแบบนี้นะคะ ที่ในเรื่องของการก้าวไปข้างหน้า ในเรื่องของการได้โอกาสจากสิ่งที่รอคอยมานาน นะคะ ก็จะได้ในช่วงนี้เลยนะคะ ใครรองานใหม่ ก็อาจจะมีนะคะ ในเรื่องของคนที่มาแบบ เชิญชวนชักชวนให้ไปทำงาน มีโอกาสใหม่ๆ แบบนี้เลย งานใหม่งานเสริม เงินใหม่เงินเสริมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงมีดาวบาปเคราะห์อยู่ นะคะ ก็ต้องสิ่งที่ต้องระมัดระวังในพื้นดวงถ้ามีราหูมีอังคารมีเสาร์อยู่อะไรประมาณนี้นะ พอมาผสมกับอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะเป็นมหาจักรก็ต้องบอกว่า มันอาจจะมีเรื่องที่ต้องระวังบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เยอะ นะคะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพของคุณพ่อ สุขภาพของลูกชาย นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักอ่ะ ก็ต้องระมัดระวัง นะคะ ความรักคือถ้าเกิด มันไม่ถูกต้อง ตามหลักวิถีประชาในสังคมที่คุณอยู่อ่ะ ก็คือระวังในการที่จะมีความรักใหม่ๆที่คนในสังคมไม่ค่อยเห็นด้วย หรือการได้เสียกันและการตั้งครรภ์ แล้วมีลูกนอกสมรสอ่ะ เออ อันเนี้ยให้ระวัง คือถ้ายังไม่พร้อมอ่ะ ก็คือต้องป้องกันไว้ประมาณนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอก เพิ่มเติมนะคะ ที่อาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะ ของชาวมีนนะคะ ขึ้นไพ่ มหาดเล็กดาบนะคะ Page of Swords มหาดเล็กดาบหัวกลับ ต้องบอกว่า ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ต้องชะลอค่ะ ชาวมีนไม่ดื้อนะ ชาวมีนรอได้ ชาวมีนรอได้ นะคะ เอ่อ เด็กถือไม้เท้า นะคะ การสื่อสารอะไรต่างๆ อาจจะมีปัญหาบ้างหรือในเรื่องของอะไรใหม่ๆ กำลังคิดละที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อยากเปลี่ยนแปลง อยากโยกย้ายหรือทำอะไรใหม่ๆ Temperance หัวกลับ อยากทำและตั้งใจคิดออกแล้ว โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แต่ว่าต้องรอเวลานิดนึง อืม มันเป็นเรื่องที่ต้องรอเวลาจังหวะเวลาและโอกาสที่ดีกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ในบางคนเนี่ยมีเงินเข้ามาเยอะมากนะคะ มีเงินเข้ามาเยอะมาก แล้วก็มีเกณฑ์ให้ใช้เงินเยอะด้วย ซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้เลยนะ มี สินทรัพย์ใหม่ๆเข้ามา ไพ่คิงถือเหรียญหัวกลับในบางคนอาจจะเป็นคุณพ่อ อ่านะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเรามาระวังที่คุณพ่อนะคะ หรือผู้ชายในบ้านอาจจะป่วยได้นะ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความ หมางใจ หรือไม่ถูกกับคุณพ่อ อันนี้ก็คือให้ไประมัดระวังอารมณ์กันเนาะนะคะ ในเรื่องการทำงานจริงๆแล้วภาระยังเยอะอยู่เนาะสำหรับชาวมีนนะคะ ได้ไพ่ เก้าไม้เท้านะคะ แต่คุณค่อนข้างจัดการได้ดีนะคะ มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองดี มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเอง งานที่หนักอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสับสนนะ บางทีมันงานมันเต็มหัวเราคิดอะไรไม่ค่อยออก สองดาบหัวกลับ นะคะ เพราะฉะนั้น ในในเรื่องของความคิดอะค่ะนะ มันเหมือนกับว่าพยายามอยากจะคิดไอเดียใหม่ๆที่มันแบบดีกว่านี้ออกมา ก็ต้องเปิดตาเปิดใจนะคะ รับฟัง รับฟังฟังให้เยอะอ่านให้มากประมาณนี้ค่ะเอ่อแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างที่เตือนเรา เพราะว่าจริงๆแล้วบริวารที่ดีๆกับเราก็ยังมีอยู่เยอะเลยนะคะ บริวารที่ให้โชคหรือบริวารที่ดีกับเราอะยังมีอยู่โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของบริวารหรือคนรอบข้าง เพราะฉะนั้นเวลาเขาเตือนอะไรก็ให้รับฟังเขานะคะ และจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการทำงานทำเงินมากๆเลย โอเคค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับโชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภของชาวมีน มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล ทะเบียนรถก็ได้นะคะ หรือมาจากคนที่ลักษณะสิบดาบ คือเป็นคนที่เขาอาจจะป่วยอยู่ในตอนนี้ หรือว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ เขาอาจจะนำโชคลาภมาให้คุณได้ Seven of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟหรือเป็นคนที่มีลักษณะขยันขันแข็งในการทำงาน พูดน้อยแต่ทำงานเยอะนะคะ โดยใครใครจะไปขอพรนะคะ ใครจะไปขอพรโชคลาภจากท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะ อันนี้นะ เพราะว่าดูรูปร่างลักษณะเนาะ ส้มพูดเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับชาวมีนที่รับชมคลิปนะคะ หวังว่าจะได้แนวทางดีๆนะคะ แล้วก็ขอให้ชาวมีนทุกท่านนะคะ สำเร็จก้าวหน้าในการทำงาน มีความร่ำรวยนะคะ มีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ